ขายแล้วมันมายืมแล้วมันเสือกเอาไปขายพี่หนุ่มยังไม่เห็นใช่ป่ะมึงเปิดไอจีให้พี่หนุ่มดูสิ
เสื้อคุณมดดำครับเขาให้มาครับแต่อย่าไปบอกเขาจะเอาก็ทักมาห้ามบอกเขาของคุณมดดำครับ
โอ้ยจริงไอ้แจ็ค
คือแบบพี่หนุ่มคิดดูว่าแม่งไอ้เหี้ยล่ะอ้าว
ไม่แล้วแจ็คเอาเขาไปขายได้ไงแจ็คยืมเข้าไปอ่ะ
ผมหยิบผิดตัวพี่หนุ่มผมไม่รู้ว่าเป็นเสื้อพี่มดดำเขาให้ผม
อ้าวแล้วทำไงเอาตังค์ให้ใครให้เขาเปล่า
ตังรายได้ส่วนหนึ่งทำบุญ
บุญอะไร เสื้อมึงไม่เคยใส่เลยฉัน ยอทองอีควายกูนะไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึงอีแจ็คแล้วเสื้อกูยังไม่เคยใส่ด้วยอีน่า
เสื้ออะไรอ่ะ
ไอเสื้อตัวที่เป็นกระดูกที่พี่หนุ่มชมว่าสวยอะ
เฮ้ยแล้วมันเอาไปขายเท่าไหร่
เสื้อกู ไม่รู้
ผมยืมเสื้อพี่หนุ่มตัวนี้สวยอ่ะ
ซื้อ
ไม่แล้วมึงมายืมเสื้อกูอีกกูไม่ให้มึงหรอกเดี๋ยวเสื้อกูอยู่ในราว
แล้วมึงสันดานครั้งที่แล้วคืออะไรรู้ป่ะแม่งบุกบ้านพ่อหนูไปยกหลวงพ่อโสธรกลับบ้านอ่ะมึงคือโจรอ่ะตั้งแต่มึงเข้าวงการบันเทิงอ่ะมึงก็เริ่มไปขโมยปลาทองตามร้านปลาทองและอีน่า มึงจะมาเอาของกูไปขาย อีน่า
สวัสดีครับพี่ๆครับก็อันนี้นะครับเสื้อผ้าของพี่มดดำเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ผมเนี่ยเล่นหรือว่าอาจจะแบบดูแบบทำให้พี่ๆเข้าใจผิดนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่พี่แต่ละคนเม้นมาเนี่ยก็ได้เข้าไปอ่านนะครับว่าไม่ตลกเลยมันเหมือนโจรจริงๆไอเนี่ยคือจริงผมไม่ใช่โจรนะครับผมแค่มิจฉาชีพครับผม <laughs> ขอโทษจริงพี่ที่เข้าใจผิดนี่เสื้อกระดูกนี่ไอพี่ยังอยู่เหมือนเดิมนี่นะครับเสื้อของแม่มดนะครับของแม่มดเนี่ยอยู่ที่ราวนี้เกือบหมดเลยนะครับผมในตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะฮะแต่ก็ที่จะขายเนี่ยนี่เลยนี่อ่ะเป็นนี่นะครับผมถุงยางนะครับผมเป็นใช้แล้วนะฮะจริงๆมันหมดแล้วนะครับเหลือแต่กล่องนะฮะก็ผมขาย5 บาทนะครับเป็นถุงยางที่แบบผมซื้อมาจากญี่ปุ่นผมสะสมนะครับก็ สนใจก็ทักมาได้นะครับอันนี้ของผมนะไม่ใช่ของคนอื่นนะพี่ยังไงก็สนใจก็ทักมานะครับถุงยางเหลือแต่กล่องครับ